สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นเลขหลัก10นะครับผมหลัก10บนนะเป็นสูตรที่1เป็นเลขดับนะครับผมเป็นเลขดับนะครับสูตรที่ใช้นะครับผมสูตรที่ใช้คำนวณก็จะเป็นหลักร้อยครั้งที่2นะครับผมหลักร้อยครั้งที่2หลัก10ครั้งที่2บวก3คงที่นะครับผม นะครับ16กันยานะครับ6 6 3เป็น9นะครับหรือว่าจะเป็น3 3เป็น6นะครับอย่างเงี้ยนะครับ6 6บวก6เป็น12ได้2เป็นเลขดับนะครับออก083นะครับหลัก10เป็นเลข8นะครับเลขดับเป็นเลข2นะครับ2ดับ2ไม่มานะครับผม วันที่1ตุลานะครับ1 2เป็น3 3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก8 9 3นะครับหลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับวันที่16ตุลานะครับผม5 5 9นะครับ14นะครับผมก็บวกอีก3ก็เป็น17นะครับผมก็ได้7เป็นเลขดับออก051นะครับหลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา วันที่1พฤศจิกายนนะครับผม4 6เป็น10นะครับบวก3เป็น13นะครับผมได้3เป็นเลขดับออก404หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข3นะครับ3ดับ3ไม่มาแล้วก็วันที่1 16พฤศจิกายนนะครับ5 9 14นะครับบวก3ก็เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก6 6 1หลัก10เป็นเลข6เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผมวันที่16นะครับ16พฤศจิกายนแล้วก็มาดูวันที่1ธันวานะครับผม7 4 11นะครับผมบวก3เป็น14ได้4เป็นเลขดับออก9 9 4หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข4นะครับ4ดับ4ไม่มาแล้วก็วันที่16ธันวาก็จะเป็น7 7 14 14บวก3เป็น17ได้7เป็นเลขดับออก303หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผม วันที่30นะครับผม30ธันวา63นะครับ8 2เป็น10บวก3เป็น13ได้3เป็นเลขดับออก6 2 8นะครับหลัก10เป็นเลข2เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับก็วันที่17มกราคม64นะครับ08เป็น8นะครับบวก3เป็น11ได้1เป็นเลขดับออก395นะครับหลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข1นะครับ1ดับ1ไม่มานะครับ วันที่1กุมภานะครับผมก็จะเป็น3 6เป็น9นะครับก็บวก13บวก3เป็น12นะครับได้2เป็นเลขดับออก307หลัก10เป็นเลข0นะครับเลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับผม วันที่16นะครับกุมภา24นะครับเป็น6แล้วก็บวกอีก3เป็น9นะครับได้9เป็นเลขดับออก603นะครับ603ก็คือเลข หลัก10ก็เป็นเลข0นะครับเลขดับเป็นเลข9 9ดับ9ไม่มานะครับแล้วก็วันที่1มีนานะครับผม3 1เป็น4นะครับ4บวก3เป็น7นะครับได้7เป็นเลขดับนะครับผมได้7เป็นเลขดับ ก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น สูตรหลัก10บนนะครับเป็นเลขดับนะครับผมให้เข้าใจตรงกันนะครับเป็นเลขดับนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับก็คือ7ไม่มานะครับ7ไม่มานะครับเป็นเลขดับนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม